ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้จะพูดเรื่อง อนุสติข้อต่อไป คือจาคานุสติ ได้แก่การตั้งสติตามระลึกถึงการบริจาคของตน จาคานั้นกรอบเขาค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ในที่นี้เน้นจริงๆก็คือเน้นที่พวกทาน คือการให้ปันต่างๆ การสงเคราะห์อนุเคราะห์ การเฉลี่ยแบ่งปัน ด้วยความรักความเมตตาความเป็นมิตรสนิทสนมต่างๆ แต่ว่าในแนวของการนำมาระลึกนั้นเราสามารถใช้ทุกระดับ ก่อนนี้ท่านสาธุชนทั้งหลายจะเห็นว่าจาคะที่อยู่ในทศพิธราชธรรม คือทศพิธราชธรรมก็มีทานังอยู่แล้ว ตอนนั้นปริจาคังในตรงนั้นเป็นการสละประโยชน์สุขส่วนตนเอง เพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชน เป็นจริยาวัตรของพระมหากษัตริย์ที่จะต้องทุ่มเทเสียสละ ประโยชน์สุขส่วนพระองค์เพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชนที่ ทรงรับผิดชอบอยู่ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเขาอยู่โดยลำพัง คือจาคะที่อยู่โดยลำพัง เช่นจาคะในฆราวาสธรรม ตัวนี้หมายแค่สละแบ่งปัน แต่ในขณะเดียวกันเนื่องจากไม่มีฐานอยู่ ในภาคสนามจริงๆคือภาคปฏิบัติจริงๆมันออกมาทั้งรูปของการสงเคราะห์ ด้วยความเมตตาสงสาร ความอนุเคราะห์ด้วยความมีน้ำใจไมตรี และด้วยการเคารพนับถือบูชา ตามสมควรแก่ฐานะของคนที่เราบริจาคให้ จาคะบางอย่างเป็นการสละ อารมณ์ที่เป็นอุปสรรคเป็นข้าศึกต่อเจตจำนงที่เราตั้งใจไว้ เช่นตั้งใจจะทำอย่างนี้อย่างโน้นแล้วก็ มันมีความรู้สึกเป็นอุปสรรคมาขัดขวางมาตัดรอนไม่ให้เราทำ ต้องมีความพร้อมที่จะสละความรู้สึกตรงนั้นออกไป โดยเนื้อหา สาระที่สมบูรณ์จริงๆนะฮะจาคะหมายถึงพระนิพพานเลยนะครับ เป็นไวยพจน์ของนิพพาน แต่ว่าโดยเนื้อหาสาระก็คือว่ามันก็สละ กิเลสประเภทโลภะ ประเภทราคะ ตลอดถึงประเภทโทสะโมหะ แต่ส่วนใหญ่ที่เน้นในที่นี้ก็คือสละกิเลสประเภทโลภะ โดยการบริจาคโดยการสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่บุคคลอื่น ข้อนี้พึงสังเกตว่าลักษณะอย่างหนึ่งที่น่าคิดก็คือ ทั่วโลกเนี่ย ศาสนิกในศาสนาทั่วโลก จะให้ความสำคัญแก่การบริจาคสละสร้าง ถาวรวัตถุ ก็เคยตั้งข้อสังเกตมานานแล้วเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นเหมือนกันทุกศาสนา เราไปทุกส่วนของโลกไปแล้วเนี่ยที่ส่วนไหนก็ตาม แต่พูดถึงของโบราณนะครับ อาคารสถานที่ต่างๆที่ก่อสร้างโดยราคาแพงๆนั้น มีแต่วังกับวัดเอง แต่ว่าปัจจุบันนั้นผู้เศรษฐีเริ่มจะใหญ่โตขึ้นมาเยอะ เป็นคฤหาสน์ใหญ่ๆสร้างขึ้นมาใหญ่ๆแต่เดิมทีเป็นวังกับวัด วังเป็นเรื่องของอำนาจเป็นเรื่องของความจงรักภักดีแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องอำนาจ วัดนั้นเป็นเรื่องพลังศรัทธา ที่ศาสนิกในศาสนานั้นๆก็สร้าง ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ไม่ว่าจะเป็นมัสยิดไม่ว่าจะเป็นวัดวารามต่างๆก็ตาม จะสร้างกันใหญ่แล้วก็สร้างกันมาก สิ่งที่น่าคิดก็คือว่า เจตนาในการบริจาคการสละเนี่ยมันมีอยู่3ช่วง คือช่วงแรกก่อนจะให้ ระยะไม่ยาว ช่วงที่2กำลังให้ก็เรียกว่ายิ่งสั้นใหญ่ แต่ช่วงที่3เนี่ยหลังจากให้ไปแล้วเนี่ยมันอยู่นาน เช่นสมมติว่าเราบริจาคสร้างโบสถ์สร้างพระพุทธรูปสร้างโบสถ์สร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลสร้างอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย คือทุกครั้งที่เราเห็นเราเกิดปิติปราโมทย์ เกิดอิ่มใจเกิดความสุขใจที่ได้ บริจาคได้เสียสละอย่างนั้น ปัญจาคะจึงกลายเป็นอนุสติข้อหนึ่งที่ เมื่อเราทำ ทานไปแล้วหรือบริจาคไปแล้วเนี่ย แล้วนำมาย้อนคิดมานำมาพิจารณา จึงรู้ข่าวคราว อาคารสถานที่ที่ตนบริจาคหรือว่าทานในตนให้ไปเกิดเป็นประโยชน์เกื้อกูล อย่างยิ่งใหญ่แก่บุคคลทั้งหลายเนี่ยมันจะเกิดปีติปราโมทย์ ตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดแต่อย่าลืมว่าในช่วงคิดนี่ ในช่วงพิจารณาก็คือเรื่องของสติ เรื่องสัมปชัญญะเรื่องความเพียร ที่มาย้อนระลึกมาหวนระลึก เรามีมากเท่าไหร่ เราสละเราบริจาคได้มากเท่าไหร่เนี่ยเราจะเกิดปีติปราโมทย์มากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าง ที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ตอนหนึ่งว่า ให้ข้าวน้ำเป็นการให้กำมัง ให้เสื้อผ้าเป็นการให้ผิวพรรณ ให้ยานพาหนะเป็นขั้นการให้ความสุข ให้ดวงประทีปเป็นการให้ดวงตา แต่ว่าผู้ที่ให้ที่อยู่อาศัยนั้นชื่อว่าให้ทุกอย่าง แล้วก็ใครให้ธรรมะก็ชื่อว่าให้ผลที่เป็นอมตะ เพราะแนวจาคะ แม้แต่พูดเฉพาะเรื่องวัตถุที่เราบริจาค เราย้อนระลึกวนระลึกแล้วก็จะเกิดปิติปราโมทย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่า คิดเห็นบ่อยๆคิดเห็นมากๆ คือเรายิ่งเห็นมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งดี อย่างที่ท่านเล่าถึงคนเรื่องทำบุญไว้ด้วยการบริจาค อาคารสถานที่เสนาสนะเป็นทาน ปรากฏเป็นวิมานรองรับอยู่ที่สวรรค์ชั้นต่างๆ เราคอยท่านเหล่านั้นไปอยู่ในสวรรค์วิมานตรงนั้น พอเมื่อท่านรู้ท่านก็เกิดปิติปราโมทย์เกิดความพอใจยินดี แล้วก็มีฉันทะอุตสาหะที่จะทำบุญทำกุศลมากมากยิ่งขึ้นไป การใช้สติระลึกได้มากเท่าไหร่ ใช้สัมปชัญญะความรอบรู้ในเรื่องเหล่านั้นมากเท่าไหร่ ปิติปราโมทย์ก็จะเกิดขึ้นมากเท่านั้น เพราะจาคานิสติมันก็เป็นเรื่องที่เราทำเอง แล้วอาจบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่นานก็ได้นะจะ ตักบาตรตอนเช้าแล้วตอนเย็นก็มานั่งระลึกก่อนจะนอนเนี่ยระลึกทบทวนพิจารณาถึงการบริจาคทานของตัวเอง และปิติปราโมทย์มันก็จะเกิดขึ้น นี่ก็เป็น อีกข้อหนึ่งที่ทำให้ เกิดปีติขึ้นมาได้โดยง่าย แต่อย่าลืมว่าเป็นการเสนอตัวเลือกนะเราถนัดตรงไหนก็เอา นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์นึกถึงศีลนึกถึงจาคะ ในข้อต่อไปก็คือเทวตานุสติ การตั้งสติตามระลึกถึง เทวดา ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือธรรมะที่ทำคนให้เป็นเทวดา คือเราเมื่อระลึกถึงเทวดาเนี่ย เราจะชื่นชมยินดีในการเป็นเทวดาของท่าน อย่างในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราไปดูตามต่างจังหวัด มีการเทศ เรื่องมฆมานพเนี่ยจะเทศมา เพราะว่าแสดงตำนานความเป็นมาของเทวดาชั้นดาวดึงส์ แล้วก็เหตุที่ให้ มฆมานพกับบริวารเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มันสืบเรื่องมาจาก เจ้ามหาลิเป็นกษัตริย์ลิจฉวีเป็นราชวงศ์ลิจฉวี ก็ได้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่าที่พระเจ้าทรงแสดงเรื่องท้าวสักกะท้าวสักกะเนี่ย พระพุทธเจ้าเคยเห็นท้าวสักกะ หรือว่าเพียงแต่ว่าพูดตามคำเล่าลือ พระเจ้าบอกเคยเห็นแล้วก็รู้จัก แล้วก็พบกัน แล้วก็รู้ถึงเหตุที่ ทำให้คนคนหนึ่งเป็นท้าวสักกะ เสร็จแล้วก็เล่า ในความโดยสรุปก็คือว่าในอดีตกาลนานมาไกลนานไกลมาแล้วนะฮะในหมู่บ้านหมู่หนึ่งรู้สึกว่าชื่ออจลคาม ก็มีมนุษย์คนหนึ่งชื่อมฆะ มันมีกุศลและเจตนา ก็สังเกตเห็นประชาชนชอบไปยืนพักผ่อนอยู่ในสถานที่ต่างๆ ท่านก็ไปตกแต่งพื้นที่บริเวณนั้นให้น่ายืนให้น่าพักผ่อน ไม่มีงูเงี้ยวเขี้ยวขอมาเกี่ยวข้อง คนก็มายืนกันมากๆนะครับ ในสุดก็ เห็นว่าคนสนใจในเรื่องนี้มากเลยแกก็ทำของแกไปเรื่อยๆมีคนมาสอบถามว่าทำอะไรแกบอกว่าสร้างทางไปสวรรค์ ก็มีคนดีๆงามมาสมทบกับแกเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งก็สร้างถนน ให้คนไปไหนมาไหนเดินเดินไปไหนมาไหนด้วยความสะดวกสบาย สร้างถนนเห็นว่าคนที่เดินมาบนถนนเนี่ยควรจะมีที่พักแล้วก็สร้างศาลา พร้อมด้วยสหายทั้งหมดเนี่ย33คนนะ32 33ทั้งตัวเขา แล้วก็มาสร้างศาลาแล้วก็ แต่ละคนเนี่ยเอาไม้กระดานมาปูคนละผืนคนละแผ่น ตกลงว่ามีกระดาน33แผ่น เวลาใครมานั่งพักกระดานของคนใดเนี่ยคนนั้นก็รับไปเลี้ยงดูเป็นแขกที่บ้านตัวเอง ในการต่อมาภรรยาของท่าน3คน คนหนึ่งก็สร้างช่อฟ้าของศาลาหลังนั้นน่ะชื่อสุธรรมา คนหนึ่งก็สร้างสวนคนหนึ่งก็สร้างสระน้ำชื่อสุจิตราสุนันทา สระสุนันทาสวนสุจิตรานะฮะ ก็ ในกาลต่อมาคนเหล่านี้ก็ตายไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ มีวิมานรองรับอยู่ บนสวงสวรรค์ เราก็เล่าเรื่องไปยาวนะฮะเป็น แต่นี่ก็คนพอนึกแล้วเนี่ย ได้เห็นว่าคนปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ทำให้เป็นเทวดา แต่ประเด็นที่สำคัญตรงนั้นตรงสรุปถึงธรรมะที่ทำคนให้เป็นเทวดา ข้อนี้เป็นเรื่องที่น่าศึกษา แล้วก็น่ายึดถือเป็นแนวในการปฏิบัติตามคือแทนที่เราจะไปรอเป็นเทวดาหลังจากตายไปแล้วก็ให้เป็นเทวดาซะก่อน เป็นเทวดาด้วยจิต เท่าที่พบจะมีธรรมะอยู่ 3-4 ชุดด้วยกัน ที่ทรงแสดงว่าเป็นเทวธรรม คือธรรมะที่ทำคนให้บังเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นเทวดา ในชุดนี้มี7ข้อด้วยกันเรียกว่าวัตบท7ประการ หนึ่งมาตาเปติพลังชันตุง การอุปถากเลี้ยงดูมารดาบิดา ท่านเลี้ยงเรามาแล้วเราก็เลี้ยงท่านตอบ ช่วยทำกิจการงานของท่าน ดำรงวงศกุล ทำตนให้เหมาะสมแก่การเป็นทายาทของสกุล เมื่อท่านตายไปแล้วก็ทำบุญอุทิศกุศลส่งไปให้ กุเลเชษฐาปจายินนังมีการประพฤติตนอ่อนน้อมถ่อมตนต่อญาติผู้ใหญ่ตั้งแต่รุ่นพี่ขึ้นไป ให้ความเคารพนับถือยำเกรงต่อบุคคลเหล่านั้น เป็นการลดละมานะความกระด้างความถือตัวความเย่อหยิ่งความอวดดีของตนลงไป แล้วก็ สังหังสกิและสัมผัสสัง พูดจาอะไรกับใครก็พูดจาโดยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวานสบายหูสบายใจของผู้ฟัง เรื่องวาจานั้นเป็นเรื่องใหญ่ อย่างที่ท่านกล่าวไว้ว่าอันร้อยตาลหวานลิ้นและสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย คือปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีโชดีเป็นตราแล้วท่านก็พรรณนาไว้ว่า ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจาวิชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญเป็นรากฐานเทิดตนพ้นลำเค็ญ สักว่าหวานอื่นมีหมื่นแสนไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอมกลิ่นประทั่วกลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอมอาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้นล้อลามหยามหยาบไม่ปราบปลื้มดุจจะดื่มบรเพชรต้องเข็ดขมผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ คนฟังลมมือหน้าละอาเอ่ย ตอนนี้ก็เป็นหลักการที่ แสดงเห็นว่าวาจาที่ไพเราะอ่อนหวานเนี่ย เป็นหลักการมนุษยสัมพันธ์คือสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเราเรากับมนุษย์เนี่ย ให้อยู่ร่วมกันด้วยความเป็นมิตร เพราะในสังคหวัตถุคือธรรมะที่เป็นเครื่องสงเคราะห์อนุเคราะห์กันก็ทรงแสดงเรื่องปิยวาจาเอาไว้ วาจาเป็นที่รัก หรือว่าพูดด้วยความรู้สึกเมตตาหวังดีต่อบุคคลเหล่านั้นวาจาที่พูดออกไปก็น่ารักน่าเคารพน่านับถือน่าศรัทธา เปสุนยัปปหายินัง คือละการยุยงส่งเสริมให้เกิดความแตกแยกร้าวฉาน คนเหล่านั้นเป็นสัตว์โลกที่ชอบในการเบียดเบียน ชอบดูความแตกแยกความรุนแรงความร้าวฉานต่างๆเราเห็นว่าข่าวคราวต่างๆได้ปรากฏทางสื่อโทรทัศน์นะข่าวดีๆเขาไม่ออกกันหรอก ออกสั้นๆนะ แต่ข่าวฆ่ากันข่าวรบกันข่าวอะไรต่ออะไรก็ติดตาม เป็นระยะระยะเลยติดตามเป็นทุกนาทีทุกข่าวออก มันไปเพิ่มความรุนแรง คือสื่อทั้งหลายน่าจะมาออกมาในแนวสร้างสรรค์ แต่ก็อ้างว่าข่าวเป็นข่าวความเห็นเป็นความเห็นไอ้ที่จริงมันก็ความทำดีก็เป็นข่าวนะฮะ แต่เขาไม่ออก ลองสังเกตว่าบางทีเนี่ยอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จ พระราชทานผ้าพระกฐินสองวัดเท่านั้นเองนะวัดบวรกับวัดพระเชตุพน นั้นถ่ายแป๊บเดียวจริงๆเลยนะ คือน่าจะถ่ายให้เห็นทุกขั้นตอนต่างๆเพื่อจะได้เป็นแบบฉบับว่าที่ราชพิธีที่เสด็จพระราชดำเนินนั้นท่านทอดกันยังไงท่านทำยังไงมันน่าจะ มีน้ำใจหน่อย ดูแป๊บเดียวหายเลย แล้วก็มาคืนที่สองก็มาดูตอนสมเด็จพระบรมเสด็จไปทอดที่วัดเทพศิรินทร์กับวัดราชบพิตรก็แป๊บเดียวอีกอ่ะ ซึ่งที่จริงมันเป็น ประเพณีเป็นหลักการเป็นวิธีการในการปฏิบัติ นะ แต่เรื่องบางเรื่องไว้ถ่ายทอดกันได้เป็นชั่วโมง ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ ที่เป็นเรื่องของชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่ก็ถ่ายทอดกันได้ เรื่องที่เป็นหลักเป็นฐาน ไม่ค่อยมี นั้นโดยพื้นฐานคือ ชอบ ความแตกแยกความรุนแรงความร้าวฉาน จนถึงบางพวกก็ไปยุยงส่งเสริมให้เกิดความแตกแยก ที่เรียกว่าส่อเสียด คือนำความข้างนี้ไปบอกข้างโน้นนำความข้างโน้นไปบอกข้างนี้เพื่อต้องการในสองฝ่ายเนี่ยทะเลาะกัน เจตนาให้ทะเลาะกันนะฮะไม่ใช่เจตนาสื่อสาร ต้องมุ่งความเบียดเบียนมุ่งความแตกแยกมุ่งความร้าวฉาน ของบุคคลสองฝ่ายที่ตั้งแต่สองคนขึ้นไป แล้วก็สอนให้ลดละในเรื่องเหล่านี้นี่ก็เป็นธรรมะที่ทำคนให้เป็นเทวดาเราจะเห็นว่าเป็นหลักปฏิบัติที่ไม่ยาก ถ้าตั้งใจจะทำเนี่ยก็ไม่ค่อยยากอะไรเท่าไหร่ เพราะมันเป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีสังคมอยู่แล้ว คนเราก็มีพ่อแม่มีญาติผู้ใหญ่อยู่โดยธรรมชาติแล้วมีการสื่อสารติดต่อกันแล้วเราจะเห็นว่าเรื่องวาจาเนี่ย ว่าไว้ตั้งสองแห่ง ทั้งพูดวาจาที่ไพเราะอ่อนหวานทั้งเว้นวาจาที่ส่อเสียด ซึ่งก็หมายความว่าเรื่องเหล่านั้นก็ไม่โกหกด้วย ไม่หยาบคายด้วย แล้วก็มีสาระประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการฟังด้วย ประการต่อไปก็คือมัจเฉระวินเยยุตตังคือขจัดความตระหนี่มลทินคือความตระหนี่ออกไปจากใจความตระหนี่นั้นเป็นอาการเกิดขึ้นมาจากโทสะก็ได้เกิดขึ้นมาจากโลภะก็ได้นะก็แล้วแต่ ให้ลองสังเกตว่าบางครั้งเนี่ยเรามีของเยอะแต่กับคนนี้เราไม่ชอบเขาเราไม่ให้ก็แสดงว่าตระหนี่ตรงนี้มันเกิดจากโทสะ แต่บางทีนี่เราหวงของเราอะเราไม่ให้แม้กับคนที่เรารักเรานับถือก็ตามนั้นแสดงว่ามันเกิดมาจากโลภะ เหมือนคนที่จะเป็นเทวะแปลว่าผู้ประเสริฐเนี่ยจะต้องไม่มีมลทินคือความตระหนี่ ความตระหนี่มันเป็นสนิมใจเป็นมลทินใจ แล้วก็สร้างปัญหาต่อสุขภาพจิตของบุคคล ที่จะต้องเพียรพยายามลดละบรรเทาไว้มันจางไปคลายไป แล้วก็มีสัจจะ คือความซื่อสัตย์ความซื่อตรงความตรงไปตรงมา ทั้งต่อหน้าและลับหลังเนี่ย ไม่ใช่ต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่งต่อหน้ามาพรับลับหลังตะโก แต่ว่าปฏิบัติไปโดยความเอื้อเฟื้อ มีความสุจริตใจเป็นเบื้องหน้า เป็นการปฏิบัติธรรมะของเรานั่นแหละแต่ว่าคนอื่นเขารับประโยชน์จากการปฏิบัติธรรมะ เพราะคนที่เป็น ผู้ประเสริฐจริงๆต้องดำรงอยู่ในสัจจะ คนที่ได้เกียรติได้รับการยกย่องสรรเสริญได้อนุสาวรีย์เราจะเห็นว่าสัจจะจะสูงมาก พระเจ้าทรงแสดงว่าสัจเจนกิติงปปนติบุคคลจะได้เกียรติกับเพราะความสัตย์ และประการต่อไปก็คือ แล้วเกิดความโกรธความไม่พอใจความหงุดหงิดความประทุษร้ายอะไรต่ออะไรต่างๆซึ่งแต่ละอย่างนั้นมัน ทำลายจิตเราให้ตกต่ำลงไปสู่ห้วงเหวของโทสะ มันจะต้องพยายามข่มความโกรธบรรเทาความโกรธลดละความโกรธลงไป อาจจะใช้ความอดกลั้นความอดทนการให้อภัยการไม่ถือสาหาความ ในการอดกลั้น ที่จะ รักษาความดีของเราไว้ คือคนที่ทำให้เราโกรธที่จริงก็เป็นคนไม่ดีแล้ว ถ้าเราโกรธเราก็เพิ่มคนไม่ดีขึ้นมาอีกคนหนึ่ง แต่เราไม่โกรธ ก็มีคนไม่ดีอยู่เพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นคนที่ฆ่าความโกรธจะได้นะจะไม่เศร้าโศกฆ่าความโกรธจะได้จะอยู่เป็นสุข พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญการฆ่าความโกรธซึ่ง เหมือนกับมียอดหวานนะแต่มีรากเป็นพิษ คือคนบางทีก็ทำอะไรไปตามความโกรธที่บังเกิดขึ้นแล้วนึกว่าสะใจหรือสาแก่ใจ แต่หลังจากนั้นในปัญหามันมารุมมาตุ้มเอาแก้ยากแสนยากจริงๆ เพราะความโกรธจึงเป็นโทษต่อสุขภาพจิตโทษต่อผิวพรรณ แล้วก็โทษต่ออารมณ์ จิตใจมันเหมือนกับคนที่มีแผล คือเปราะบางง่ายกระทบกระเทือนอะไรแล้วก็มีปัญหาได้ง่าย ดังนั้นถ้าเกิดความโกรธเนี่ยไม่ถึงกับละความโกรธนะตอนนี้เราพูดระดับชีวิตธรรมดาธรรมดา คือครอบงำความโกรธข่มความโกรธเอาไว้ห้ามใจจากความโกรธเอาไว้ บางครั้งมันอาจจะอยู่ภายในใจ แต่ว่าทำยังไงย้ายออกมาเป็นการพูดเป็นการทำ ทำได้ขนาดนี้ก็ดีมากแล้ว แต่ถ้าไม่โกรธเลยเนี่ยจะยิ่งเป็นการดีใหญ่ เพราะความโกรธเนี่ยเวลาเราโกรธไปแล้วมันจะตกเป็นสนิมใจคือค้างคากลายเป็นความอาฆาตเป็นความผูกโกรธเป็นการจองเวร เป็นการมุ่งแก้แค้นมุ่งที่จะเห็นความพิบัติเดือดร้อนเกิดขึ้นแก่คนที่เราโกรธซึ่งแต่ละเรื่องนี้มันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา จิตใจมันไม่ประเสริฐ เพราะเทวดาเนี่ย ก็คือคนที่มีคุณธรรมะเหล่านี้เราก็น้อมมาดูที่ตัวเราถ้าเราเห็น คุณธรรมเหล่านี้มีอยู่ภายในใจเราก็เกิดปิติปราโมทย์ แต่ถ้ามียังไม่พอเราก็พยายามเพิ่มพูนขึ้นเพื่อจะให้เป็นเทวดาโดยธรรม โดยอัตภาพร่างกายที่เป็นมนุษย์เนี่ยรูปร่างหน้าตาอย่างที่เราเป็นนี่แหละแต่ว่าจิตใจเราเข้าถึงเทวะคือความเป็นผู้ประเสริฐ นอกจากจะเป็นอนุสติแล้วนะฮะยังช่วยยกระดับจิตใจของเราเองให้มีความประณีตสูงขึ้น ท่านฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี